สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะฮะทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ สวัสดีเดือนใหม่นะฮะวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ผมมีเรื่องที่จะมาพูดคุยนะครับ หนึ่งประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องของ ที่ผมขึ้นหัวข้อไว้นะครับ ควันหลงหลังเกมนะครับ เมืองทอง ศูนย์หนึ่ง บุรีรัมย์ นะฮะทำไม มาซาทาดะอิชิอิไม่เลือกเล่น High Pressing หรือ Pressing สูงใส่เมืองทอง คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ฝากสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe และฝากติดกระดิ่งไว้ด้วย นะครับ
ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ หนึ่ง คือบุรีรัมย์เนี่ยตอนแรกเนี่ยใช้วิธีการ High Pressing ก่อนนะครับใช้วิธีการบีบเข้าใส่ก่อนแต่มันเกิดจุดเปลี่ยนตรงนี้นะครับมันเกิดจุดเปลี่ยนว่า เขาไปได้ คือไปได้ ลูกฟรีคิกนะครับจากลูกที่อายุบมาฟิก้าเนี่ยพยายามที่จะลุยเข้าไปแล้วไปโดนบุญทวีเทพวงศ์เนี่ยตัดฟาวล์แล้วก็โดนเหลืองไปใช่ไหมนะครับสำหรับบุญทวีเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นทางด้านของรัตนากรที่ปั่นฟรีคิกเข้าไป นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย แฟนๆอันนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆเลยไม่ใช่ว่าผมรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากมาย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอิชิอิเนี่ยพอได้ประตูขึ้นนำเนี่ย เขาจะปล่อยให้เมืองทองเล่นเลยคือปล่อยให้เมืองทองเล่นปล่อยให้ครองบอลปล่อยเซตบอลเลยเพราะอิชิอิเนี่ยเขาอาจจะ ตอนแรกเนี่ย ก่อนเกมเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมาเนี่ย เอารัดกุมไว้ก่อน เอาไม่แพ้ไว้ก่อน ที่ผมคิดนะจาก การวิเคราะห์เนี่ยเพราะอะไรหนึ่งแต้มมันยังห่างจากทรูแบงคอกเยอะ นะครับเสมอเนี่ยอะอย่างน้อยมันก็ยังมีทีมที่ยังให้ไปเก็บได้ถูกไหมยังให้ไปชนะได้ นะครับ แต่พอมันมา ได้ลูกจังหวะนั้นเนี่ยจังหวะของ พีรพงษ์เรือนนินที่ผมมองว่าแกเนี่ยที่แกไม่ได้คิดพะวงเสาแรกเพราะอะไรแกคิดว่า พี่อุ้มธีราทรเนี่ยจะเปิดผมว่านะ แกถึงเปิดเสาแรกไว้ไงเพราะว่าจะไปดักจะไป ตัดลูกของลูกกลางอากาศของพี่อุ้มแต่กลายเป็นว่าเป็นพี่เกมนะครับรัตนากรเนี่ยปั่นขวาเข้าไปนะครับ การยิงลูกนี้ของเจ้าตัวครับเป็นการยิงลูกแรกครับในฤดูกาลนี้ด้วย นะฮะนะนี่ก็คือเป็นเอาสแตทมาฝากกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องของรูปเกมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย คืออิชิอิเนี่ยแกน่าจะเห็นแล้วว่า ให้เมืองทอง เราลงไปรับแล้วหาจังหวะสวนเอาคือลงไปแบบว่า pressing แดนกลางอ่ะไม่ต้อง high pressing แล้ว นะครับพอ พอลงไปรับลงไปรับใช่ไหม เมืองทองก็ คือมันเหมือนกับว่ามันเจาะไม่ได้นะครับไม่มีไอเดียมากอ่ะในการเข้าทำอ่ะพูดตรงๆนะอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะมันเหมือนไอเดียมันไม่มีในการเข้าทำมันเลยทำให้ บุรีรัมย์เนี่ยเล่นสบายคืออะไรหนึ่งแค่ ลงไป ลงไปปิดช่องว่างลงไป ป้องกันนะครับคิดดูแล้วกันน่ะนะครับคือยิงไม่เข้ากรอบเลยอ่ะสำหรับเมืองทองในเกมวันนั้นนะครับโอกาสยิงหลักสิบนะฮะแต่ยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับ สำหรับเมืองทองอ่ะมันมันแสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่าอิชิอิเนี่ยแกก็เลือกที่จะรัดกุมเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่น High Pressing ทั้งเกม ทุกเกมนะครับนี่ก็คือ เรื่องของทำไมผมถึงมองว่าอิชิอิถึงไม่ pressing ใส่เมืองทองเลยเพราะอะไรเพราะ เมืองทองเนี่ยพอเวลาไม่ pressing เนี่ย เขาก็จะเข้าทำลำบากและอีกสองนะคือเรื่องของถ้าเกิดไป high pressing ใส่เมืองทองเนี่ยจะโดนแกะออกมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมอิชิอิถึงไม่เลือก pressing สูง ใส่เมืองทอง เลยครับอ่านี่ก็คือเป็นมุมมองของผมนะแฟนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้หรือว่าคอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อ่านะครับ นะ